ลักษณะมันเหมือนเห็ดร่มมากเลย มีห่วงด้วยนะ แต่เขาบอกว่าเห็ดร่มน่ะขาจะยาว แต่เห็ดพวกนี้ขาสั้น เหมือนมากเลย ก็เห็ดพิษนั่นแหละค่ะ เยอะนะเนี่ย นี่นะเป็นดอกเล็กๆ เห็ดวันนี้เหมือนกับบรรยากาศในหนังผีของฝรั่งเลยค่ะ ไม่มีคนบนถนนเลย หรือมันอาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันหยุด เป็น Labor Day ค่ะ เห็ดกินได้หรือเปล่า ทุกปีถ้าเห็ดพิษเยอะๆ เห็ดกินได้ก็จะเยอะค่ะ โอ้กวางเยอะจัง ตรงนั้นต้องสองตัว ตรงนั้นสองตัว นี่ค่ะ ทางขวาทางซ้ายมือนี่อีก น่าจะสามตัว ต้องรีบฉีดสเปรย์แล้ว ต้องรีบฉีดสเปรย์แล้ว อุตส่าห์เดินออกมา ตรงนี้แหละค่ะ ที่เคยเจอเห็ดหูหนูดอกใหญ่ๆ เดินวน เชื่อไหมคะเนี่ย ถนนมีอยู่แค่เนี้ยทางเดินเนี่ย จนป่านนี้ยังหาไม่เจอเลย คงไม่เจอแล้วล่ะค่ะ แต่มาเจอ Chicken of the Wood Chicken of the Wood เนี่ยค่ะ ถ้าหากไม่รีบเก็บตั้งแต่ช่วงนี้นะ มันจะไม่อร่อยเลย ยิ่งถ้าทำไม่เป็นนะคะ ไม่มีความอร่อยเลยนะ นอกจากเอาไปต้มชา เพื่อขับเสมหะ นี่ขนาดนี้ก็ไม่อร่อยแล้วค่ะ จะเก็บไปนิดหน่อย ยุง อ๋อ ยังอร่อยอยู่ค่ะ ถ้าขนาดนี้นี่ ถ้าขนาดนี้ ถ้าข้างหลังยังสีเหลืองเขียวๆอย่างเงี้ย ยังกินได้ยังอร่อย นี่ นั่น นี่ อันนี้ค่อนข้างจะแก่ละ ไม่ได้แล้วค่ะ มันนอกจากเอาไปต้มชาขับเสมหะแล้ว ถ้าขนาดนั้นค่ะ ไหนลองดูอันนี้สิ นี่ก็เหมือนกัน เก็บให้ดูแค่นี้นะคะ เนี่ย เดินมาเจอแล้ว ตรงนี้แหละที่เจอหูหนูเยอะๆ ค่ะ อุ้ย เขาโค่นลงมา หูหนูที่มาเจอวันนั้นน่ะ ที่ดอกใหญ่ๆ ตอนเนี้ยเขาแห้ง พอแห้งแล้วจะดอกเล็กมากเลย ที่อยู่บนยอดไม้สูงๆ นะคะ โอ้โห โค่นลงมา ดอกแห้งติดขอนเลย โอ้ ยุงเยอะ นี่ไงคะเนี่ย ตรงนี้แหละที่เก็บน่ะ แสดงว่าหูหนูช่วงที่เก็บนั่นน่ะ เป็นหูหนูสดๆ ก็เลยดอกเบ้อเริ่มเลย นี่ ดูตอนเนี้ยค่ะ อ๋อ นู่นน่ะ แห้งแบบนี้ อันนี้ก็แห้งแบบนี้ นี่ค่ะ ถ้าเอาไปแช่น้ำก็จะดอกใหญ่เหมือนตอนที่เก็บวันนั้นน่ะ อุ้ย ต้นนี้แหละ ที่สูงสูงขึ้นไปค่ะ เขาหักซะแล้ว ช่วงนี้ก็ได้แห้งๆ หดๆ ขนาดเนี้ย งามบ่ค่ะ อุ้ย คือจั่งเปลือกหอยเนาะ คือเปลือกหอย อันนี้ก็คือกัน เป็นแบบหนา นี่ ขนาดนี้ละจั่งแซ่บ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งแล้วที่เห็ดเผิ้งบ่มาให้เก็บค่ะ ป่าที่เคยเก็บเห็ดเผิ้งหลายๆ ปีก่อนนะคะ ปีกายนี่มีอยู่ 10 ดอก ปีนี้บ่มีเลย นี่ขนาดนี้ ขนาดนี้กินได้เลยค่ะเนี่ย หมายถึงว่าเอาไปเฮ็ดแนวกินนะคะ เอาดอกนี่ งามคักดอกนี่ ดอกนี้จะเป็นแบบบาง โอ้ย มึงดูค่ะ ไปดึงหลุดออกมาซ้ำ มันใช่เห็ดร่มหรือเปล่านะ ไหนลองดูอีกทีสิ นั่นนะคะ เนี่ย โอ้ย มันเหมือนมากเลย ดูขา แล้วก็มีห่วงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจังเลยอ่ะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูในวิดีโอของพวกฝรั่งนะคะ ที่มันไปเกิดอยู่ตามสนามน่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเห็ดพิษแต่ดอกนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ มาเกิดอยู่ดอกเดียวตรงเนี้ย นี่ เห็ดที่อยากจะเจอ ก็ไม่เจอ แต่เห็ดพวกเนี้ย พวก black staining เนี่ย เจอทุกครั้งเลยที่เดินป่าค่ะ หรือว่าปีนี้เห็ดจะน้อยก็ไม่รู้ น้ำหมากค่ะ เนี่ย ดอกนี้สวย นี่ โอ้ ดอกสวย ไม่เก็บให้ดูนะคะ เพราะว่าต้องเดินทางนั่งรถไปอีกไกล ดอกเห็ดจะแตก พอถึงบ้านเนี่ย เห็ดแตกเลย อุ้ยเนี่ยสวยนะเนี่ย เนี่ย มองมานึกว่าจานนะเนี่ย พอมาดูใกล้ๆ โอ้โห เป็นเห็ด เป็นเห็ดเหมือนจานดาวเทียมเลย มันอาจจะเป็นเห็ดที่คล้ายๆกับเห็ดร่มนั่นแหละค่ะ โอ้โห ดอกเบ้อเริ่มเลย มันเห็ดอะไรเนาะเนี่ย แล้วดูขาใหญ่กว่า 2 นิ้ว ไม่กล้าที่จะไปจับ กลัวจะเป็นเห็ดพิษค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เจอแต่เห็ดพิษ เจอเห็ดกินได้ก็คือ Chicken of the Wood ดอกเล็กกับเห็ดกอ สวย ไปเลยค่ะ ของปีนี้นะเนี่ยค่ะ แห้งไปแล้วสวยนะเนี่ย ลักษณะสวย แห้งเลย โห นี่เก็บไปวางไว้ที่บ้าน เอาไว้ต้มชาได้นะเนี่ย นี่ขนาดเขาแต้มสีเอาไว้นะคะ และเวลาเดินนี่ก็พยายามเดินทางเดิม ยังหลง Chicken of the Wood ค่ะ แบบนี้เขาจะเป็นแบบบาง ดอกจะบาง ไม่อยากจะเก็บ ไม่อยากจะเก็บแล้วนะคะ เพราะว่า เก็บไปก็คือขนาดนี้เขาบาน แต่ว่ายังกินได้อยู่ เก็บก็เก็บค่ะ เก็บไปแล้วจะต้องกิน ดูข้างหลัง ข้างหลังถ้าเป็นเขียว เหลืองออกเขียวแบบนี้ค่ะ ยังอ่อนอยู่ ยังกินได้ ที่กลัวที่สุดคือช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ ป่าเขา นี่ป่ามีเจ้าของนะคะ มันเป็น private แล้วเขาก็จะมีป้ายห้ามผ่าน แต่คนเขาก็ยังเดินอยู่ คนก็ยังเข้ามาเดิน แต่ว่าพวกที่ขี่จักรยานเนี่ย บางจุดนั้นเขาเอาก้อนหินไปขวางไว้เลย จักรยานอาจจะผ่านไปไม่ได้ Chicken of the Wood เนี่ยยังจะมาเกิดอยู่อีกถึงเดือนตุลานู่นนะคะ ถึงเดือนหน้า มันตัดเร็วกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะหลุดออกมาหมดเลยค่ะ ฟังเสียงลม ดอกนี้ไม่ตัดนะ นี่บานเต็มที่แล้วนะ โต ไม่ใช่ค่ะ โตเต็มที่แล้วเนี่ยค่ะ Chicken of the Wood แคระ ตัดมือเดียว น่าเห็นไหมล่ะ ถ้าตัดสองมือ มือหนึ่งจับที่ปลายดอกนะคะ หล่นละ นี่ นั่น โอ้ย นะคะ สีเขียว เหลืองออกเขียว ยังอ่อนใช้ได้ นี่ ยังแตกจ้า ดอกนี้ไม่ตัดนะคะ ดอกนี้ก็ไม่ตัดให้ดูนะคะ ตัดแค่นี้แหละ ตัดเข้าไปหน่อย เขาอุตส่าห์ให้เห็น ไปโดนดอกนี้ ทำทอดมันอร่อยนะ แล้วก็ชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็จิ้มเหมือนกับเราน้ำจิ้มลูกชิ้นน่ะ พี่ที่เขามีร้านอาหาร เขาทำให้กินอร่อยดี เนี่ย ถ้าขนาดเนี้ยยังกินได้อร่อย สีเหลืองออกเขียวค่ะ หลงทาง ต้องเดินตามคนเข้ามา เกือบเป็นลม